สู่วิดีโอการสอน การเขียนโปรแกรมภาษา Java วิดีโอชุดนี้เรายังอยู่ที่การเขียนโปรแกรมกรณีศึกษาการเขียนเครื่องคำนวณหรือเครื่องคิดเลขนะครับ โดยใช้ Java GUI นะครับ เป็น Swing GUI ในการดีไซน์นะครับ ในวิดีโอชุดก่อนหน้านะครับ เราได้ทำการเพิ่มฟอร์มเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะได้ไฟล์ .java และก็ไฟล์ .form นะครับ ไฟล์ .java จะเป็นส่วนของ source code นะครับ และก็ไฟล์ .form จะเป็นส่วนของ design นะครับ เราก่อนที่เราจะเริ่มดีไซน์นะครับ เราจะต้องให้ ตัว ฟอร์มที่เราสร้างขึ้นมานะครับ หรือ panel ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยรันหน้าต่างขึ้นมาให้ได้ก่อนนะครับ ฉะนั้นในวิดีโอชุดนี้จะ เพิ่มคำสั่งนะครับไปที่ main method นะครับ เพื่อให้ panel ทำงานนะครับ และเราจะ เริ่มดีไซน์เครื่องคิดเลขกันนะครับ เริ่มกันเลยครับ อันดับแรกผมจะเปลี่ยน จะสร้าง ชื่อของ panel ขึ้นมาใหม่นะครับ เป็น Java Calculator นะครับ ชื่อตรงนี้สามารถตั้งได้ตามที่ งานให้ panel นั้นทำงานเกี่ยวกับอะไรนะครับ หลังจากที่เราเพิ่ม field name เข้าไปแล้วนะครับ ใน ส่วนของโค้ดนะครับ ก็จะ มี การประกาศ JPanel เป็นแบบ private ขึ้นมา1ตัวนะครับ ชื่อตัวแปรว่า Java Calculator หรือชื่อของ panel นี้นะครับ ผมจะทำการเพิ่มคำสั่งใน main method นะครับ เพื่อให้ฟอร์ม ทำงานนะครับ ในขณะที่เรา run โปรเจกต์นี้นะครับ วิธีการง่ายมากเลยครับ เราแค่ เข้ามาในคลาสของที่เราสร้างขึ้นมานะครับในไฟล์ .java นะครับ สังเกตชื่อ ไฟล์กับชื่อคลาสเป็นชื่อเดียวกันนะครับ ผมจะทำการเพิ่มโดยการคลิกเมาส์ขวาครับ แล้วก็ไปที่ generate ครับ เสร็จแล้วผมเลือกที่ form main นะครับ ได้มาแล้วครับตัวคำสั่ง JFrame นะครับ ซึ่ง ก็จะประกาศตัวแปร frame ขึ้นมานะครับ เป็น new frame นะครับ ในส่วนของ title นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ตรงนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น calculator นะครับ JFrame set content plan นะครับ แล้วก็ JFrame set default close operator นะครับ default ตามนี้เลยนะครับ ผมจะเปลี่ยน frame pack นะครับ เป็น frame set size นะครับ ซึ่งในวงเล็บผมจะใส่ขนาดของ เจ้าเครื่องคิดเลขว่าจะให้มีความกว้างและความสูงเท่าไหร่นะครับ ก็เป็น 300คูณ400 นะครับเอาละครับผมจะลองรันโค้ด นี้ดูนะครับ วิธีการรันก็คือเราสามารถคลิก นะครับที่ เหมือนปุ่ม Play ด้านหน้านะครับ แล้วคลิกรันตรงนี้ได้เลยนะครับ สักครู่นะครับ ได้มาแล้วครับ ฟอร์มที่เราจะใช้ในการ สร้าง เครื่องคำนวณหรือเครื่องคิดเลขนะครับ เดี๋ยวเราจะจบวิดีโอชุดนี้ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในหน้าการดีไซน์ในวิดีโอชุดต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe YouTube วิดีโอชุดนี้หรือกดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ